ขอเจริญพร มีโยมขอร้องให้พูดถึงเรื่องของกำแพง ซึ่งเคยพูดไปแล้วเมื่อครั้งก่อน ก็จะพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าบางคนเกิดมาในบ้านที่มีกำแพงแพงๆ บางคนเกิดมาในบ้านที่มีกำแพงไม่แพง เกิดมาด้วยต้นทุนของบุญเก่าต่างกัน ก็จึงเกิดมาในบ้านที่มีกำแพงแพงๆและกำแพงไม่แพงที่มีราคาต่างกัน และบางคนเกิดมามีโอกาสได้กำของแพง เรียกว่ากำแพง เช่นว่ากำโทรศัพท์มือถือแพงๆ บางคนเกิดมากำแบบไม่แพงไม่แพง กำของใช้อุปโภคบริโภคที่มีราคาไม่แพงเรียกว่ากำไม่แพงและกำแพงต่างกัน และบางคนเกิดมาจะต้องมากำเหมือนกับเศษแก้ว จะลองกำให้ดูก็ไม่กล้าจะกำ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเสียเงินรักษาแบบแพงๆ บางคนเกิดมากำของแพงๆ เช่นว่าไปได้คู่ชีวิตสามีภรรยาที่เป็นคนไม่ดีมา เพื่อนร่วมงานที่เป็นคนไม่ดีมา ก็จึงกลายเป็นต้องมาเสียอารมณ์แบบแพงๆ กับคนที่เป็นที่รักของเรา บางคนก็ต้องเกิดมากำแพงๆทั้งชาติ ดังนั้นคนที่เกิดมาในบ้านที่มีกำแพงแพงๆ หรือเกิดมาในบ้านที่มีกำแพงไม่แพง ก็ต้องมาดูว่าต้นทุนถึงจะเป็นกำแพงที่ไม่แพง เป็นกำแพงไม่แพง แต่ถ้าหากว่าปลูกรั้วกินได้ ปลูกตำลึงบ้าง ปลูกผักชะอมบ้าง ให้เรื้ออยู่ตามรั้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจ่ายเงินซื้อของแพงๆ กำแพงไม่แพง แต่สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายแบบแพงๆ และสามารถที่จะนำของเหล่านี้ไปขายนำเงินเข้าบ้านมีเงินแบบแพงๆ ชีวิตที่อยู่ในรั้วที่เป็นกำแพงไม่แพงก็อาจจะลดต้นทุนต่างๆที่จะทำให้ชีวิตจะต้องอยู่กับสิ่งที่แพงๆ ดังนั้นต้นทุนของเราทุกคนมีอยู่แล้ว ขอให้ใช้ต้นทุนเท่าที่มี อยู่พอมีพอกินพอใช้พอได้ ก็เป็นชีวิตที่ไม่ต้องไปจ่ายของแพง ธรรมะวันนี้กับกำแพง ขอเจริญพร